มือใหม่เข้าเว็บเดทติดปัญหาว่าจะทักอะไรเขาดี ทักอะไรเขาดีไม่รู้จะทักอะไรแล้วมันดูดี คำถามนี้นะคะพี่นกเพิ่งได้รับมาเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง พี่นกยังไม่ได้คำตอบจากเจ้าตัวเลยนะว่าคำว่าดูดีคืออะไร แต่พี่นกอยากจะเอามาฝากไว้ในคลิปนี้เลยนะคะว่าการที่เราจะทักใครสักคนนะคะ เรามองว่าการที่เข้าไปในเว็บเดทมันคือ community ที่ทุกคนเนี่ยต้องการมองหา partner หาคู่อะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปยึดติดกับค่านิยมอะไรเดิมๆที่บอกว่าเป็นกุลสตรี อย่าไปทักผู้ชายก่อนดูไม่ดีเฮ้ย พอเหอะพอเหอะนะ เรา <laughs> ถ้าแบบนั้นเราต้องอยู่บ้านแล้วก็รอผู้ชายมากดกริ่งที่บ้าน แต่การที่เราตัดสินใจเข้ามาในเว็บเดทแล้วอะค่ะทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่ใช่ฝ่ายชายเป็นผู้เลือกเท่านั้นทั้งสองฝ่ายเลือกกันและกัน ดังนั้นการที่คุณจะทักใครก่อนไม่แปลก แล้วก็ไม่ใช่เป็นการดูไม่ดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่ทักเนี่ยอย่าไปทักแค่ hello how are you มันก็จะทำให้ข้อความของเราดูธรรมดามากใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดคนผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่น่าสนใจ อาจจะมีสาวๆทักไปเยอะ แล้วเจอ hello how are you วันหนึ่งกี่ครั้ง ดังนั้นนะคะควรจะเป็นการทักทายที่แตกต่าง อันเนี้ยเคยพูดไปในคลิปหลายๆคลิปแหละ เอามารวมให้ฟังอีกทีนึง ก็คือพยายามอ่านโปรไฟล์เขาก่อน ว่าในโปรไฟล์นั้นน่ะเขามีอะไรที่น่าทักบ้าง แล้วกลับไปในวิดีโอที่เมื่อกี้เองพี่นกเพิ่งพูดไปในเรื่องของหาความเหมือน พยายามหาความเหมือนหาพวก เข้าไปดูซิว่าเฮ้ยในโปรไฟล์เขามันมีอะไรที่แบบสามารถ relate ถึงเราได้บ้างนะ อาจจะไปดูว่าเขาชอบเที่ยวทะเลเหรอแบบเฮ้ยเราก็ชอบเที่ยวทะเลแบบว่าอาจจะทักเขาไปแบบว่า hey I like your profile ว่ะเห็นแบบ you ไปเที่ยวทะเลนู่นนี่นั่นฉันเองก็เป็นคนที่ชอบไลฟ์สไตล์แบบริมทะเลนะอะไรเงี้ยชอบแบบไปเล่นกิจกรรมแถวทะเลอะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะคือการทักที่มันแตกต่างจาก hello how are you ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเริ่มมาจากอะไรตัวเอง มันเริ่มจากการที่เราเป็นผู้เลือกด้วยใช่ไหม ไม่ใช่แค่แบบคิดกดดันตัวเองอยู่ในใจว่า <laughs> จะทักยังไงให้เขาชอบ จะทักยังไงดีนะ ให้เราดูดี ทักยังไง อุ้ยอย่าเพิ่งไปคิด มันต้อง relax อะมันต้อง relax ก่อน แล้วก็อย่างที่บอกคือแบบเห็นโปรไฟล์เขาบางทีแบบเห็นเขามีน้องหมาอะไรเงี้ย เฮ้ยมีหมาเหรอแบบน่ารักว่าแบบหมาเธอชื่ออะไรอะเนี่ยหมาฉันนะมันตายไปแล้วแหละอะไรเงี้ย ทักไปตั้งแต่ต้นไม่มีใครว่า <laughs> หรือว่าจะไปทักเขาแบบหวัดดีเบลอะไรเงี้ยเนี่ยก็แล้วแต่คือทักอะไรก็ได้ค่ะที่เรารู้สึกว่าเราไม่กดดัน เพราะจริงๆแล้วมันควรจะเป็นเรื่องสนุก การที่เข้าไปในเว็บเดทมันควรจะเป็นเรื่องสนุก แล้วก็เป็นเรื่องที่ฝึก การเคารพตัวเองด้วยนะ พี่นกมองอย่างนี้นะว่ามันควรจะเป็นความสนุกในการที่เลือกคนที่เราถูกใจ แล้วก็ ฝึกความมั่นใจและความเคารพตัวเอง ซึ่งตรงนี้พี่นกมองเห็นจากสาวๆไทยหลายๆคนนะคะว่า ไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็ไม่ค่อยเคารพตัวเองคือ พยายามไป please เขาหรือว่าทำตัวเหมือน call center เขาถามอะไรมาก็พยายามจะต้องตอบให้ได้หรือว่ารักษาน้ำใจแบบเพราะเขาทักมา หรือบางคนก็จะแบบว่า ไม่ได้ชอบแต่ว่าเห็นเขาทักมาก็เลยต้องตอบ แล้วก็บางคนไม่ได้ชอบอะไรเลย แต่ด้วยความที่เขาเป็นข้อความเดียวที่ทักมา ก็พยายามคุยกับเขาไป เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำเหมือนกับว่าให้ส่งรูปไปก็แบบพยายามลนลานหารูปส่งไปทั้งที่จงตัวเองไม่ได้อยากจะรู้จักเลยอะไรเงี้ยพี่นกบอกเธอเป็น call center เหรอทำไมเธอต้องไป please เขาเลยทุกอย่างอะไม่อยากส่งก็ไม่ส่ง ก็แค่บอกว่าไม่ ฉันไม่ส่งถ้ายังไม่เห็นวิดีโอคอลฉันมีมาตรฐานของฉัน ฉันไม่ส่งรูปให้ใคร ถ้ายังไม่เคยเจอกันผ่านวิดีโอคอล เธอต้องมีความกล้าพอที่พูดออกไป เพราะว่ามันไม่มีอะไรผิด เธอไปกลัวเขา complain เหรอเขาไม่ใช่ลูกค้าแล้วเธอก็ไม่ใช่ customer service นึกออกมา ดังนั้นนะ มันเป็นอีกคลิปหนึ่งที่พี่นกอยากจะมาให้แล้วนะคะ คลิปที่แล้ว ถามยังไงคุยยังไงกับฝรั่งใช่ไหมคลิปนี้คือทักฝรั่ง break the ice ยังไง ซึ่งพี่นกบอกเลยว่า 2 คลิปนี้นะคะ ลองไปตามดู มันมีใจความสำคัญอยู่นิดเดียวเอง คือเธอต้อง relax <laughs> เธอต้อง relax แล้วเธอก็อย่ากลัวการโดนปฏิเสธ แล้วเธอก็อย่ากลัวที่จะปฏิเสธคนที่เธอไม่ชอบ ทำตัวเป็นผู้หญิงช่างเลือกบ้าง และมีความสุขกับการแชท เหมือนเพื่อนใหม่ไงนะ หาเพื่อนใหม่คุยคุยแบบเพื่อนใหม่ แต่ aim ความสัมพันธ์ที่จริงจัง แต่มันต้องเติบโตตามธรรมชาตินะเธอ ไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้ มันจะเป็นไปเอง มันจะมี flow ของมัน โอเคนะ ให้กำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ